ใครที่มีปัญหาสายตาสั้น สายตาแพ้แสงสีฟ้า หรือว่าสายตาแพ้แสงแดดนะคะ บางคนเจอแดดนานๆ เมื่อบางคนนะคะทำงานหน้าจอคอมหน้าจอมือถือนานๆ รู้สึกเมื่อยล้าสายตา แสบตานะคะ ปวดกระบอกตา วันนี้แนะนำแว่นรุ่นนี้เลยค่ะทุกคน รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น LeafEye Lens Blue Block Auto ป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอม แล้วก็หน้าจอมือถือนะคะ ตัวที่ทำลายจอประสาทตาเรานะคะ ทุกคนบอกเลยว่ารุ่นนี้สวยมากๆที่สำคัญนะคะ ใส่ได้กับทุกใบหน้าเลย สาวหน้ากลมหน้าเหลี่ยมนะคะ สามารถใส่ได้เลยลูกค้า มีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สามารถใส่ออกแดดได้ เปลี่ยนเป็นสีเทาดำ เวลาออกแดดนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีเทาดำแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าใส่แล้วเท่ ใส่แล้วสปอร์ตมากๆนะคะ ลูกค้า รุ่นนี้นะคะสามารถทำค่าสายตาได้ตั้งแต่ลบห้าสิบถึงลบหกร้อยเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่มีปัญหาสายตาสั้นแพ้แสงนะคะ สามารถเข้ามาวัดค่าสายตากับเราได้ที่ร้านเลยนะคะ ลูกค้า หรือว่าคนไหนที่อยากทราบค่าสายตาคร่าวๆนะคะ สามารถเม้นอายุไว้ได้เลยจ้า ลูกค้ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่กรอบแว่นน้ำหนักเบานะคะ และที่สำคัญตัวนี้ใส่สบายมากๆ เลนส์จะเคลือบกันรอยผิวลื่นทำความสะอาดง่ายนะคะ ที่สำคัญเป็นเลนส์ย่อบาง ใครที่ใส่แว่นแล้วชอบกดดั้งตัวนี้บอกเลยไม่ปวดขมับไม่กดดั้งใส่แล้วสบาย